ถ้าหากว่าวันหนึ่งในระหว่างที่คุณกำลังจะเข้านอน แล้วจู่ๆที่นอนของคุณเนี่ยมันลอยขึ้นมากลางอากาศ แล้วมีชายตาบอดผู้หนึ่งปรากฏกายอยู่ใกล้ๆกับตัวคุณ คุณจะทำยังไง ยากุ โทะสะโตะที่นอนกับชายตาบอด เรื่องราวนี้นะครับเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในช่วงรัชสมัยเมจิที่ห้าหรือราวๆพศสองสี่หนึ่งหก โทเมะชายผู้ซึ่งเป็นเจ้าของร้านขายเสื่อทาทามิในนิฮอนบาชิกรุงโตเกียว กลุ้มใจเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่มักจะเกิดขึ้นกับเขาในทุกๆคืน โดยเหตุการณ์ดังกล่าวมีอยู่ว่า ในทุกๆวันก่อนที่โทเมะจะเข้านอน เขามักจะเห็นที่นอนของเขานั้นลอยอยู่กลางอากาศอยู่เสมอ และต่อจากนั้นเนี่ยเขาก็มักจะได้ยินเสียงฝนตกหนัก และเมื่อใดก็ตามที่มีฝนตกหนักดังขึ้นมาในหู เขาก็มักจะพบว่ามีชายตาบอดผู้หนึ่งปรากฏกายอยู่ใกล้ๆหรือต่อหน้าเขา และทุกวันมันเป็นแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมา จนเขาเริ่มทนไม่ไหว และทุกครั้งที่เขาได้ยินเสียงฝน เสียงฝนนั้นเหมือนจะเป็นสัญญาณที่เรียกชายตาบอดปริศนาคนนี้มาเลยก็ว่าได้ แต่ว่าชายตาบอดปริศนาที่ปรากฏตัวขึ้นมาเขาก็ไม่ได้ทำสิ่งใดผิดปกติ เขามักจะมานั่งเรียบร้อยอยู่ข้างๆหมอนของโทเมะอยู่ทุกๆคืน และเขามักจะนั่งอยู่อย่างนั้นไม่พูดไม่จาอะไร แถมหน้าตาของชายตาบอดผู้นี้ก็ไม่ได้ดูน่ากลัวอะไรขนาดนั้น แต่ว่าทุกครั้งที่ชายตาบอดปรากฏตัวขึ้น โทเมะมักจะรู้สึกซึมเศร้าอย่างไม่มีเหตุผล และเมื่อเหตุการณ์นี้เกิดซ้ำไปซ้ำมาบ่อยๆเข้า โทเมะจึงตัดสินใจที่จะไม่นอนที่บ้านอีก และโทเมะก็เลยลองไปนอนที่อื่นๆดู เผื่อว่าชายตาบอดผู้นี้เนี่ยจะหายไป แต่ทว่าเหตุการณ์ต่างๆก็ยังคงเกิดขึ้น ที่นอนที่เขานอนก็ยังคงลอยกลางอากาศ เสียงฝนหนักที่ว่าก็ยังคงแว่วอยู่ในหูของเขา และสุดท้ายชายตาบอดผู้นั้นก็ยังคงตามเขามาอยู่ดี โทเมะเจอเหตุการณ์แบบนี้จึงถอดใจแล้วกลับไปนอนที่เดิม แต่พอนานวันเข้าโทเมะก็เริ่มคิดว่าถ้าหากว่าเป็นแบบนี้ต่อไปเขาต้องเป็นบ้าตายแน่ๆ เพราะว่าลำพังในการใช้ชีวิตของเขาปกติก็เครียดจะแย่อยู่แล้ว แถมยังต้องมารับมือกับอารมณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นทุกครั้งที่ชายตาบอดปรากฏตัวขึ้น เขาคงไม่ไหวแน่ๆ เขาจึงไปปรึกษากับคนที่เก่งด้านไสยศาสตร์หรือหมอผี โดยหมอผีหรือคนที่เก่งด้านไสยศาสตร์ที่โทเมะไปปรึกษาเนี่ยเขาก็ไม่รู้เช่นกันว่าวิญญาณหรือว่าชายตาบอดผู้นี้เป็นใคร แต่ว่าหมอผีคนนี้ก็สัญญาว่าจะมาจัดการทุกอย่างให้ และโทเมะก็ได้ตัดสินใจขอให้เขานั้นสวดอธิษฐานไล่ชายตาบอดคนนี้ออกไป จนมาถึงในวันพิธีหมอผีหรือว่าผู้ที่เก่งไสยศาสตร์ได้ทำการสวดมนต์อธิษฐานและขอให้ชายตาบอดนั้นออกไปจากที่บ้านของโทเมะ ชายตาบอดผู้นั้นไม่ได้ตอบอะไรกับหมอผีมา และหมอผีเองก็ไม่ได้บอกอะไรกับโทเมะเลยเช่นกัน หลังจากที่จบพิธีหมอผีบอกกับโทเมะแค่ว่าทุกอย่างจะกลับมาเป็นปกติในไม่ช้า จนเวลาผ่านไปโทเมะก็ไม่ได้ยินเสียงฝนตกอีก และก็ไม่เห็นชายตาบอดผู้นั้นปรากฏตัวขึ้นมาอีกเลย แต่ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดหรือว่าความลับบางอย่างที่หมอผีกำลังเก็บไว้นั้น ก็ได้ทำให้โทเมะนั้นยังคงสงสัยอยู่เสมอ จวบจนถึงวันที่เขาจากโลกใบนี้ไปว่าชายตาบอดผู้นั้นเป็นใคร และเขามาจากไหน และเกี่ยวข้องอะไรกับที่นอนของเขาหรือเปล่า ยากุ โทสโตะนะฮะ หรือว่าที่นอนกับชายตาบอดเนี่ยเป็นตำนานออกแนวแนวเรื่องเล่าปากต่อปาก หรือเขาว่ากันว่าในสมัยช่วงเมจิที่ห้านะฮะ ที่ค่อนข้างจะเป็นเรื่องที่ดังพอสมควรเลยในสมัยนั้น แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยอาจจะกลายเป็นเรื่องที่คนน่าจะรู้จักน้อยพอสมควรนะฮะ หรือคนไทยเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้เคยอ่านเรื่องนี้ก็ได้ ผมคิดเอานะอันเนี้ย เพราะว่าแบบถ้าอ่านตามเว็บตามอะไรผมไม่ค่อยเจอเรื่องนี้ ส่วนเรื่องนี้ถ้าหากว่าถามว่าผมเจอมาจากไหน ผมเจอมาจากหนังสือนะฮะที่เป็น เหมือนประเภทแบบสารานุกรมผีญี่ปุ่นนะฮะก็เลยเอามาเล่าให้ฟังเพราะคิดว่าอาจจะไม่ค่อยมีคนเคยฟังอะไรอย่างนี้นะฮะ ซึ่งถ้าหากว่าใครฟังอยู่ตอนนี้แล้วเคยอ่านเรื่องราวนี้ก็คอมเมนต์แชร์กันได้นะฮะว่าอ่านมาจากไหนอะไรยังไงนะครับแล้วที่ฟังมาหรือที่อ่านมาเนี่ยเวอร์ชั่นมันจะเหมือนแบบนี้หรือเปล่านะฮะก็แชร์กันได้นะครับถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด sub กดดิ่งให้กันนะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กันนะฮะในการทำคลิปต่อไปแล้วก็จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยก็ขอขอบคุณนะครับยอด sub ที่เพิ่มมาตอนนี้นะฮะพันสี่ร้อยแล้วหรือเปล่านะครับพันสี่พันห้า <laughs> ประมาณนี้แหละนะฮะก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูเลยนะฮะไม่ว่าจะตามมาจาก TikTok หรือว่าขึ้นฟีดหรือหลงเข้ามาหรืออะไรก็ตามแต่ผมก็ขอขอบคุณจริงๆนะครับขอสัญญาว่าจะทำคลิปให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วก็จะพัฒนาต่อไปนะฮะขอบคุณจริงๆครับสำหรับนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะฮะขอให้ไม่โดนผีหลอกแล้วก็ที่นอนไม่ลอยได้ <laughs> สำหรับนี้ก็บ๊ายบายครับ